สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเกมนัดตกค้างประจำเช้าวันพุธที่ 12 มกราคมกันหน่อยดีกว่า ก็ตอนแรกมี 2 คู่ฮะ แต่ว่าคู่ของเอเวอร์ตันกับเลสเตอร์ต้องเลื่อนการแข่งขันไปนะฮะ ก็จะเหลือคู่เดียวนะคือเซาแธมป์ตันที่เปิดบ้านถล่มเอาชนะเบรนท์ฟอร์ดไป 4-1 เกมนี้เจ้าบ้านได้ 4 ประตูจากแยนเมเดเล็ก อาวาโลเฟอร์นันเดสของเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยทำเข้าประตูเองไปครับแล้วก็อีก 2 ลูกมาจากอามาโดบอลคาแล้วก็เชอดัมนะฮะ ในขณะที่ทีมเยือนได้ 1 ประตูจากวิทาลียาเนลนั่นเอง นั่นก็เลยทำให้ตารางคะแนนในตอนนี้เนี่ยเซาแธมป์ตันขยับมาอยู่อันดับที่ 11 ของตารางเก็บเพิ่มเป็น 24 คะแนน ส่วนเบรนท์ฟอร์ดก็ลงไปอยู่อันดับที่ 13 ฮะก็มี 23 คะแนนเหมือนเดิม ไปต่อกันที่ดาวซัลโวล่าสุดยังคงเป็นโมซาลาห์ที่ซัดไป 16 ประตู ส่งท้ายกันที่โปรแกรมในค่ำคืนวันพุธต่อเช้าวันพฤหัสที่ 13 มกราคมก็จะมีเวสต์แฮมเปิดบ้านเจอนอริช และส่งท้ายด้วยโปรแกรมนัดต่อไปเกมที่ 22 คือวันศุกร์นี้นะก็จะมีไบรตันจะพบกับคริสตัลพาเลซ ตามด้วยวันเสาร์นี้ก็จะมีแมนซิตี้พบเชลซี เบอร์ลี่เจอเลสเตอร์ นิวคาสเซิลพบวัตฟอร์ด นอริชเจอกับเอเวอร์ตัน วูฟพบเซาแธมป์ตัน แล้วก็แอสตันวิลล่าเจอแมนยู ตามด้วยวันอาทิตย์ที่ 16 มกราคมมีลิเวอร์พูลเปิดบ้านเจอเบรนท์ฟอร์ด เวสต์แฮมพบลีด แล้วก็สเปอร์เจออาร์เซนอล